สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนฤมลทองศรีเนียมค่ะ แพทย์ประจำ Pruksa Clinic สำหรับตัวโบท็อกนะคะ จริงๆแล้วโบท็อกเนี่ยเป็นชื่อทางการค้านะคะของสารตัว botulinum toxin นะคะที่มาจากอเมริกา เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวสารของตัวเนี้ยมาจากในประเทศอื่นๆเนี่ยชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันออกไป แต่เราก็ส่วนใหญ่ก็ยังนิยมที่จะเรียกว่าตัวโบท็อกอยู่นะคะสำหรับสารตัว botulinum toxin เนี่ยเป็นโปรตีนนะคะที่สกัดมาจากแบคทีเรียนะคะเวลาที่เราฉีดเข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ที่เซลล์ประสาทส่วนปลายที่ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยมีการคลายตัวนะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีขนาดเล็กลงด้วยประโยชน์ของโบท็อกเนี่ย เราสามารถได้เอามาใช้ได้ด้วยหนึ่งนะคะก็คือมาใช้ในเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะเพราะว่าตัวโบท็อกเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวลงนะคะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยในบริเวณหน้าผากนะคะบริเวณริ้วรอยบริเวณหว่างคิ้วนะคะริ้วรอยรอบดวงตานะคะพวกนี้ก็สามารถที่จะ เข้ามาช่วยได้นะคะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโบท็อกเนี่ยเวลาที่ฉีดเข้าไปในบริเวณกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะมีขนาดเล็กลงนะคะเช่นฉีดไปตรงบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณกรามนะคะทำให้รูปหน้าเนี่ยดูเรียวขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณน่องนะคะในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อบริเวณน่องใหญ่ก็จะทำให้น่องดูเรียวแล้วก็ได้รูปมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากก็คือการฉีดโบท็อกซ์นะคะเพื่อลดเหงื่อบริเวณใต้วงแขนนะคะในคนไข้บางคนที่มีปัญหาในเรื่องเหงื่อออกบริเวณใต้วงแขนเยอะทำให้อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจหรือว่ากลัวว่าจะเสียในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะตัวโบท็อกซ์ก็จะเข้ามาช่วยในบริเวณนี้ได้นะคะเวลาฉีดโบท็อกซ์เข้าไปใต้วงแขนเนี่ยก็จะไปควบคุมในเรื่องของ ระบบประสาทอัตโนมัตินะคะที่ควบคุมเรื่องของการหลั่งเหงื่อทำให้เหงื่อบริเวณนั้นเนี่ยออกน้อยลงคนไข้ก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ สำหรับการปฏิบัติตัวหรือการเตรียมตัวก่อนการฉีดโบท็อกซ์นะคะในคนไข้ที่อาจจะกลัวในเรื่องของการเจ็บเนี่ยเราก็จะมีการทายาชานะคะในบริเวณที่ต้องการจะฉีดทำให้ในระหว่างฉีดเนี่ยคนไข้จะรู้สึกสบายมากขึ้นนะคะส่วนการปฏิบัติตัวหลังจากฉีดโบท็อกซ์เนี่ยก็คือ หนึ่ง ห้ามนอนราบนะคะประมาณ สี่ ชั่วโมงหลังจากฉีดสอง ก็คือห้ามนวดหน้านะคะในบริเวณที่ฉีดโบท็อกซ์ไปประมาณ สอง อาทิตย์นะคะหลังจากฉีดโบท็อกซ์เพราะว่าการนวดหน้าหรือว่าการทำทรีทเมนต์บริเวณนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวยาของโบท็อกซ์เนี่ยกระจายไปยังกล้ามเนื้อบริเวณใกล้เคียงที่เราไม่ได้ต้องการให้เกิดผลนะคะซึ่งจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้และสุดท้ายอันนี้เป็นข้อควรปฏิบัติค่ะก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงแรกหลังจากฉีดโบท็อกซ์ไปเนี่ยคนไข้ควรที่จะขยับกล้ามเนื้อบริเวณที่ฉีดนั้นบ่อยๆนะคะภายในหนึ่งชั่วโมงแรกเช่นในคนที่ฉีดหน้าผากก็อาจจะยักคิ้วฉีดรอบดวงตาก็อาจจะยิ้มหรือว่าฉีดบริเวณกรามเนี่ยคนไข้ก็อาจจะเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะเพื่อให้ตัวโบท็อกซ์เนี่ยกระจายไปในบริเวณกล้ามเนื้อที่เราต้องการฉีดนะคะได้ทั่วถึงยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผลข้างเคียงจากการฉีดโบท็อกซ์นะคะ จริงๆแล้วมีน้อยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นโบท็อกซ์ที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ทำโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ ผลข้างเคียงจะน้อยมาก อาจจะมีในเรื่องของรอยเข็มนะคะ นิดหน่อยหลังจากการฉีด หรือว่าอาจจะมีรอยแดงนะคะ รอยช้ำเขียวๆนะคะ ตรงบริเวณที่ฉีดเล็กน้อยนะคะ ซึ่งพวกนี้จะหายไปได้เองค่ะ ภายใน สองถึงสาม วันนะคะสำหรับผลข้างเคียงอื่นๆเนี่ยเช่นในคนไข้ที่ฉีดโบท็อกซ์บริเวณหน้าผากนะคะ โดยเฉพาะในคนที่ฉีดเป็นครั้งแรกๆเนี่ยหลังจากฉีดไปอาจจะมีรู้สึกไม่สบายบริเวณนั้น รู้สึกปวดตึงบริเวณหน้าผากได้บ้าง เนื่องจากกล้ามเนื้อนะคะ ยังปรับตัวไม่ทัน ซึ่งพวกนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ สามารถหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ค่ะสำหรับฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์เนี่ยจริงๆเป็นคำรวมๆนะคะ หมายถึงว่าเป็นสารเติมเต็มนะคะ ตัวที่นำมาเป็นฟิลเลอร์จริงๆมีหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน ตัวสาร hyaluronic acid หรือแม้แต่ในปัจจุบันอาจจะมีการใช้ฉีด fat หรือไขมันนะคะ เข้าไปเป็นสารเติมเต็ม แต่ว่าฟิลเลอร์ที่ตอนนี้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน แล้วก็ใช้กันทั่วไปเนี่ยจะเป็นตัว hyaluronic acid นะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีความปลอดภัยมากนะคะสำหรับเรื่องของริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยส่วนใหญ่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง คือหนึ่งคือริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้านะคะ ในคนไข้ที่ยิ้มเลิกคิ้วหรือว่าขมวดคิ้วและเห็นริ้วรอยชัดเจน อันนั้นเป็นริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้าหรือเกิดจากกล้ามเนื้อนะคะ พวกนั้นต้องใช้โบท็อกซ์ช่วย แต่ว่าในริ้วรอยนะคะ ที่เกิดจากคอลลาเจนหายไป สังเกตว่าเวลาเราทำไม่ได้แสดงสีหน้าแล้วส่องกระจกเราจะยังเห็นริ้วรอยประเภทนี้อยู่ พวกนี้อาจจะต้องช่วยโดยการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเติมเต็มนะคะ และนอกจากนี้นะคะฟิลเลอร์ก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการเติมส่วนที่ขาดหายไปบริเวณใบหน้า ในคนที่มีข้อบกพร่องของบริเวณใบหน้า เช่นในคนที่ต้องการเติมจมูกนะคะ เพื่อให้ได้รูปมากขึ้น ในคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยบางคนอาจจะกลัวในเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะ ซึ่งฟิลเลอร์เองก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเติมในเรื่องของคางนะคะ ในผู้หญิงที่ให้คางดูยาวเรียวขึ้น จะทำให้ใบหน้าโดยรวมเนี่ยดูเรียวยาวขึ้นนะคะ หรือว่าจะเติมในลักษณะของแก้มนะคะ เพื่อให้เวลายิ้มนะคะ มี apple cheek ดูหน้าเต็มอิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับผลข้างเคียงหลังจากการฉีดฟิลเลอร์นะคะ จริงๆฟิลเลอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องพักฟื้นนะคะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรอยเข็มหรือรอยเขียวช้ำบ้างหลังจากการฉีดเล็กน้อยนะคะ ซึ่งพวกนี้สามารถหายไปได้เองภายใน สองถึงสาม วันนะคะ ส่วนเรื่องของการปฏิบัติตัวเนี่ยคนไข้อาจจะระวังในเรื่องของการนวดหน้านะคะ หรือว่าทำเลเซอร์บริเวณที่เราฉีดฟิลเลอร์ไปอาจจะต้องงดก่อนนะคะ ประมาณสัก สอง สัปดาห์นะคะ เพื่อให้ฟิลเลอร์เนี่ยสามารถอยู่ได้นานยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในคนไข้หนึ่งคนนะคะเวลาที่มาพบแพทย์ บางครั้งปัญหาเรื่องริ้วรอยของคนไข้นะคะ อาจจะเกิดจากสาเหตุได้หลายสาเหตุนะคะ เช่นริ้วรอยจากการแสดงสีหน้าหรือริ้วรอยจากพวกร่องลึกนะคะ พวกนี้คนไข้สามารถที่จะใช้แก้ปัญหาในเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ควบคู่กันไปได้นะคะ เพื่อให้การรักษาได้ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะหมอก็อยากจะฝากว่าในคนไข้ที่ต้องการจะฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์นะคะควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานคลินิกที่ได้มาตรฐานแล้วก็แพทย์ที่มีประสบการณ์เพื่อจะได้สวยแบบไม่เสี่ยงและไม่มีผลข้างเคียงตามมาค่ะ